A jolt and then you'll die.
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับผมโอเคผมเดี๋ยวผมจะมาแชร์วิธีนะเออมาแชร์วิธีการปั๊มเพชรแดงโดยกิจกรรม slime เนี่ยเราจะปั๊มเพชรแดงกันยังไงนะครับผมเออถ้าใครดูแล้วก็เงียบๆไว้นะครับผมอย่าไปบอกคนอื่นนะสำหรับคนที่อ่ารู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะผมเผื่อมีผมมี trick บางอย่างที่เพื่อนๆไม่รู้เนี่ยเพื่อนๆดูได้เลยนะครับผมโอเคเราจะไปทำกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเงินเกมราคาถูกนะครับผมผมขอแนะนำร้าน Over Top Up นะครับผมรับเติมเกม ROX ราคาถูกสะดวกปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมขอแนะนำร้านนี้เลย Over Top Up ตัวอย่างแพ็กเกจในเกมแพ็กเกจ สามพัน เนี่ยร้าน Over Top Up ก็จะรับเติมเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับผมอ่าใครสนใจเติมเงินเกมเนี่ยคลิกที่ลิงก์ด้านล่างไปได้เลยนะผมขอบคุณครับครับผมวิธีการปั๊มเพชรแดงนะครับง่ายๆนะครับผมง่ายๆจากกิจกรรมนี้เนี่ยทำยังไงเนาะอ่ากิจกรรม slime นะครับผมกิจกรรม slime เนี่ยเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆเล่นเกมเล่นเกมมินิเกมหรือว่าเล่นเกมในนี้นะครับผมในกิจกรรมเนี่ยเพื่อนๆจะได้ทั้งเหรียญเงินและก็เหรียญทองมาใช่ไหมครับนั่นแหละครับเหรียญเงินเหรียญทองนี่แหละเราจะปั๊มจากตรงนี้แหละครับผมอ่าปั๊มยังไงเนี่ยอ่าเวลาได้เหรียญมาเนี่ยบางคนก็เก็บเหรียญไว้ใช่ไหมรอราคาขึ้นหรือบางคนก็เก็บเหรียญไว้รอรอรอแลกของอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผมแต่ผมคิดกลับกันนะผมผมคิดกลับกันคือผมขายก่อนเพราะว่าผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์สูงที่เหรียญพวกนี้เนี่ยราคามันจะร่วงนะครับผมซึ่งตอนนี้ถ้าสังเกตดูเหรียญมันจะติด pre-order ทั้งหมดเลยนะครับผมอันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟวาคารี่นะเซิร์ฟอื่นไม่แน่ใจนะณปัจจุบันเหรียญติด pre-order นะครับผมแต่ว่าผมออกคลิปนี้ไปเนี่ยไม่แน่นะครับผมเหรียญอาจจะล้นตลาดก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะครับผมอ่าผมจะขายเหรียญทั้งหมดเลยนะครับผมขายเหรียญทั้งหมดแล้วก็มาดูกันว่าคือเงินที่ผมได้เนี่ยได้เพิ่มขึ้นมามากน้อยแค่ไหนนะครับผมตอนนี้อ่าผมมีเงินอยู่ทั้งหมด ห้าแสนห้าหมื่นหกพัน เพชรชมพูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะไปใช้ให้หมดนะครับผมเออไปใช้ให้หมดไม่ใช่ดิอ่าไปใช้ให้มันหมดเขาเรียกนะให้หมดลูกเต๋าไปซื้อลูกเต๋าให้มันหมดเลยนะครับผมมาลองดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะได้กำไรหรือขาดทุนแค่ไหนนะครับโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยเอ้าอย่างหนึ่งตอนนี้คือในตัวผมเนี่ยคือไม่มีเหรียญเงินเลยเนาะเพราะตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ทำกิจกรรมเลยสำหรับตัวนี้ผมยังไม่ทำเลยเนาะนี่ผมจะให้ดูนะตอนนี้ของผมนี่ดูรอบดูรอบตรงไหนดูรอบตรงนี้ก็ได้นะอ่ะรอบศูนย์ใช่ปะเออเห็นไหมรอบศูนย์นะครับตอนนี้คือยังไม่เคยทำกิจกรรมเลยเนาะอ่ะลองเข้าไปดูข้างในกันเนาะอืม นี่คือผมเพิ่งเริ่มใหม่หมดเลยเห็นไหมเริ่มศูนย์เริ่มอะไรหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะซื้อพวกลูกเต๋าพวกนี้นะครับผมว่าผมจะใช้งบไปเท่าไหร่แล้วก็ขายเหรียญเงินเหรียญทองกลับมาได้เท่าไหร่นะครับเออ เดี๋ยวเราจะมามาดูตอนสรุปอีกทีแล้วกันเนาะเดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตไปเล่นก่อนนะครับผม <laughs> เพราะว่าเล่นเนี่ยการเล่นเนี่ยเพื่อนๆน่าจะมีเทคนิคกันพอสมควรแล้วเพราะผมก็แชร์มาสองคลิปแล้วนะครับผมโอเคอ่าถ้าใครสงสัยว่ามีเทคนิคยังไงเนี่ยลองลองไปดูเทคนิคการเล่นที่อ่าคลิปที่แล้วได้นะครับผมส่วนคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสรุปให้ดูตอนท้ายเลยเนาะว่าเราได้เหรียญเงินเหรียญทองทั้งหมดเท่าไหร่นะครับในงบห้าแสนกว่าเพชรนะครับผมไม่แน่ใจว่าหมดหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะหมดอยู่นะโอเคไปไปเล่นกันเลยนะครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่สำหรับคนยังไม่รู้นะครับผมว่าไอ้ลูกเต๋าสีดำเนี่ยมันมีไว้ทำอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูนะอ่าลูกเต๋าสีดำผมซื้อมาสิบลูกเลยเนาะ อ่าลูกเต๋าสีดำเนี่ยเวลาเราซื้อแล้วเวลาเราทอยเนี่ยมันจะสุ่มอ่ารูปแบบลูกเต๋าต่างกันนะครับผมอ่ะผมซื้อให้ดูนะอย่างเช่นอ่านี่ผมทอยทีละลูกนะนี่ใช้ลูกเต๋าสีดำอยู่นะครับลูกละ ห้าพัน อ่ะถ้าผมทอยได้แต้มอ่าสมมติทอยสามแต้มก็สุ่มลูกเต๋ามาทั้งหมดสามลูกอ่านี่คือถือว่ากำไรถ้าลูกเดียวเนี่ยถือว่าขาดทุนแต่ว่าโอกาสได้ลูกเดียวเนี่ยก็มีแต่ว่าผมว่าน่าจะน้อยนะผมก็เคยทอยได้หกด้วยแล้วก็หนึ่งด้วยเนี่ยหนึ่งแบบนี้คือได้ลูกเดียวอันนี้ค่อนข้างขาดทุนนะครับเพราะว่าใช้ ห้าพัน อ่าอันนี้ใช้ได้สองอันนี้คือก็น่าจะ อันนี้ลูกนี้ สองพัน ลูกนี้ หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้ขาดทุนนะครับผม อ่าเราไปหวังกำไรแบบห้า หกอะไรประมาณนี้สาม สามก็ถือว่ากำไรนะครับนี่ อ่าถือว่ากำไร หก หกมาสักลูกหกมาสักลูกอ่าสี่นี่ถือว่ากำไรนะครับเห็นไหมรีโมทนี้คืออันละ สามพัน แล้ว อ่านะครับแล้วก็อันนี้อันละ สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน และ แปดพัน เออรอบนี้เราได้ แปดพัน เลยเนาะอืมเห็นไหมทอยต่อได้สามได้สามนี่เสี่ยงขาดทุนอ้ออันนี้ได้กำไรอยู่มีลูกรีโมทนะครับ อ่าหนึ่งนี่ขาดทุนแน่นอนนะครับ ปุ๊บหกอ่านี่คือหกลูกเลยเห็นไหมนี่ได้เต๋าหกมาทั้งหมดสามลูกก็คือสาม สอง หก หกพันและเฉพาะเต๋าหกนี่ก็ หกพัน และ เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หนึ่งหมื่น อ่าได้หมื่นกว่าเลยนะรอบนี้ เห็นไหมก็ก็โอเคอยู่นะครับไอ้ลูกนี้สำหรับบางคนยังไม่รู้นะไปทอยกันด้วยนะครับต่อนี้นะครับ โอเค อ่าได้รีโมทมาถือว่าขาดทุนอยู่ดีอ่าเทคนิคการทอยของผมนะครับขอย้ำอีกรอบแล้วกันเนาะการทอยของผมผมจะไปดูช่องข้างหน้านะว่ามันสามารถลงที่มินิเกมหรือว่าที่เหรียญเงินได้หรือเปล่าอ่าถ้าลงได้ก็เราก็จะลงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตรงนี้ตรงนี้คือลงไม่ได้เนาะแบบนี้คือทอยธรรมดาไปได้เลยนะครับ นี่ อืม อ่าถ้าเราจะหาแค่เพชรแดงอย่างเดียวเนี่ยผมแนะนำนะครับแนะนำว่าไอ้กล่องกล่องสมบัติอะไม่ต้องก็ได้เพราะว่ามันมีโอกาสสุ่มได้หนึ่งกับสองเยอะมากสี่กับห้าเนี่ยที่ที่ผมเล่นมาได้น้อยมากนะครับผมส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้กำไรแต่ว่าถ้าลองคิดแล้วมันมันขายได้ลูกละพันหกใช่ไหมครับถ้าถ้าสุ่มได้สอง สุ่มได้สองก็ขายได้ประมาณ สามพัน ก็ถือว่าคุ้มอยู่เออ ลองลองพิจารณาดูนะครับแล้วแต่เซิร์ฟด้วยนะราคานะครับผมแล้วแต่เซิร์ฟด้วยนะ อ่าตัดมาที่ trick ก่อนนะครับผมสำหรับบางคนยังไม่ทราบนะ trick การหาดาวนะครับผมเออเกมนี้สำหรับบางคนเนี่ยคือสุ่มกันเหนื่อยเลยนะเออผมมี trick อยู่นะครับอ่า กิจกรรมมินิเกมอันนี้มี trick อยู่นะเพื่อนๆสังเกตขอบรอบๆนะครับว่ามันเป็นสีทองอันนั้นคือเป็นดาวนะอ่ะสมมุติเนี่ยมีห้าอันใช่ไหมสังเกตอันนี้ดูไหมครับ อันนี้เห็นไหมขอบมันเป็นเงาเงาทองทองเนี่ยอันนี้คืออันนี้นะครับอ่าดาวอยู่นี่ ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะอันนี้ต้องขอบคุณช่อง Ginger Channel นี่เห็นไหมขอบขอบทองทองเนี่ยช่องคุณขิงนะครับอ่าอันนี้เขาแชร์มานะครับผมก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆต่อนะ อ่าแล้วก็นี่นี่เห็นไหมขอบทองทองมันแอบอยู่อ่ะมันเป็นเงาจางๆอ่ะครับผม <laughs> บางคนยังดูไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวลองหัดดูนะครับผมเนี่ยขอบขอบมันเป็นจะเป็นเงานิดนึง ขอบอื่นมันจะเป็นขอบดำๆอันนี้เป็นขอบทองอันเดียวเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมถูกหมดเลย <laughs> คือเกมนี้กลายเป็นเกมที่ง่ายเลยนะครับผมตั้งแต่รู้ทริคเนี่ยนะครับผมโอเคไปเล่นกันต่อนะครับ โอเคครับรอบที่ห้าแล้วนะครับผมรอบที่ห้าเนี่ยผมได้เหรียญเงินทั้งหมดสิบเก้าเหรียญแล้วก็เหรียญทองหกสิบห้าเหรียญเนาะแต่ว่าใช้เงินไปเท่าไหร่เนี่ยผมยังไม่ทราบนะครับผม โ<laughs> อเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาสอนคร่าวๆกันก่อนนะครับผมผมลืมบอกไปว่า คือเวลาเล่นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าสมมุติถ้าจะเอาให้กำไรเนี่ยเราพยายามลงที่มินิเกมเนาะถ้าเกิดกล่องสมบัติเนี่ยมันสุ่มใช่ไหมครับมินิเกมอ่ะผมได้ห้ามาตลอดเลยสังเกตไหมเออได้ห้าตลอดเลยแต่มินิเกมเนี่ย อ่าไม่ใช่มินิเกมแต่กองสมบัติเนี่ยมันมีโอกาสได้หนึ่ง สองด้วยซึ่งถ้าเกิดหนึ่งอ่ะขายได้แค่หนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยใช่ไหมถ้าเป็นเซิร์ฟนี้เนี่ยอ่าเหรียญเงิน หนึ่งพันหกร้อย ถ้าเกิดว่าเรา fix แต้มเนี่ยค่อนข้างจะไม่คุ้มอ่าเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับหนึ่ง สอง สามตรงนี้คือต้องทอยสามเนาะเดี๋ยวผมจะใช้รีโมทนะครับ คือถ้าเกิดว่าออกสอง สอง สาม สี่ ห้าอย่างเงี้ยคุ้มแต่ว่ามันออกหนึ่งอ่ะมันไม่ค่อยคุ้มอ่าเนี่ยแบบหนึ่งแบบเนี้ยเราจะขาดทุนนะครับขาดทุนเพราะว่าเหรียญรีโมทเนี่ยเตารีโมทมันจะ สามพัน นะครับผมแต่อันนี้เราได้มาแค่ หนึ่งพันหกร้อย เนาะอย่างเงี้ยไม่หักภาษีเนาะผมก็เลยแนะนำให้ลงมินิเกมดีกว่านะครับมินิเกมดีกว่าเนาะลองดูนะอ่าอย่างเช่นอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมันถึงหกอยู่นู่น อ่าตรงนี้ทอยธรรมดาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองไปโดนมินิเกมให้ดูนะครับหนึ่ง สอง สาม โอเคสามโอเคอันนี้หนึ่ง สองอันนี้ผมอาจจะลุ้นสองอันเลยก็ได้เนาะใช้ลูกแก้วใช้ลูกเต๋าหนึ่งลุ้นอ่ะลุ้นไอ้กล่องนี้ด้วยเพราะลูกเต๋าหนึ่งมัน สองพัน ถ้าเกิดว่าเราได้แต้มเดียวอ่ะคือมันขาดทุนนิดเดียวนะครับแบบนี้คือคุ้มอยู่แต่ว่าโอกาสที่สอง สาม สี่ ห้ามันก็มีไง อ่าได้หนึ่งอันนี้คือขาดทุนนิดเดียวได้อยู่แล้วก็นี่ถ้าเกิดว่าใช้ลูกเต๋าหนึ่งคือมัน สองพัน ใช่ไหมครับแต่นี้คือเวลาเล่นมินิเกมคือได้ครั้งละเท่าไหร่ หนึ่งพันหกร้อย คูณ คูณห้านะครับผม อ่าได้ได้แปดพันนะครับผมเออแต่เราลงทุนไปแค่ สองพัน เออเห็นไหมได้กำไรอยู่แล้วได้กำไรเห็นเห็นนะครับผมโอเคปะเออวิธีนี้คือเป็นวิธีที่การคิดนะว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนนะครับผม เนี่ยแบบนี้คือเลือกได้เลย อ่าก็เล่นมินิเกมปกติเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้ก็ตีเฉพาะตัวม่วงนะครับ จะได้ไม่งงนะบางคนคือจะตีทุกตัวอย่างเงี้ยคือเดี๋ยวมันจะสับสนนะครับเดี๋ยวจะงงไปใหญ่ตีสลงสลามโดยคะแนนลดหลีกซวยอีก แต่ผมจะตีม่วงกับไอ้นี่สีฟ้าส่วนใหญ่นะครับสีสีชมพูซะส่วนใหญ่ แต่ม่วงเนี่ยตีแค่ม่วงมันก็ผ่านแล้วครับอันตรงเนี้ย เห็นไหมเออได้ห้าทุกรอบนะครับไม่มีอันไหนที่ทำไม่ได้เนาะอืม แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตรงนี้ fix ห้าได้เลยเนาะ fix ห้าก็ใช้ได้นะครับผมเพราะว่า fix แต้มเนี่ยมันจะเสีย สามพัน ใช่ไหมเลือกเนี่ยเสีย สามพัน แต่ว่านี่คือเราได้กำไรคือ แปดพัน ถูกไหมเออขายได้ แปดพัน ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าเห็นไหม fix ไปได้เลยเนาะ อืม ก็ได้กำไรอยู่แล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับผมเล่นอ่าหลักๆคือเน้นมินิเกมนะเออถ้าจะหาเงินเนี่ยเน้นมินิเกมเพื่อเอาเหรียญทองไปขายนะครับ อืมประมาณนี้นะครับผม เล่นมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับผมไม่หมดสักทีนะเหรียญหนึ่งเนี่ยเออไอ้ลูกเต๋าหนึ่งเนี่ยผมซื้อมาหมดนะแสดงว่าก็หักลบ สองพัน เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองคิดกันดูว่าเราต้องลบอะไรบ้างเนาะ ไอ้ไอ้นี้ก็เหมือนกันไอ้นี้ก็ลบไป สี่พัน อ่ะตรงนี้ สี่พัน นะ ตรงนี้ก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดคูณ สองพัน นะครับตรงนี้ สิบเอ็ดคูณ สองพัน โอเค สองหมื่นสองพัน นะที่ผมซื้ออันนี้ไป สองหมื่นสองพัน แล้วก็ อันนี้ที่ยังไม่ได้ใช้อีกสามสิบเอ็ดก็บวกอีก อ่าบวกอีก สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับผม สองหมื่นสองพัน บวก สามหมื่นหนึ่งพัน อ่ะอันนี้คือเหลืออีก ห้าหมื่นสามพัน ที่ผมไม่ได้ใช้นะ โอเคนะครับผมโอเคอันนี้คือที่ผมไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสรุปแล้วเนี่ยผมเล่นมาทั้งหมดสิบเอ็ดรอบนะชั่วโมงหนึ่งอ่ะเพื่อนๆ <laughs> โคตรนานเลยชั่วโมงหนึ่งอ่ะก็เลยไม่ไหวแล้วเออมา อ่ะเอาแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับผมก็น่าจะรู้เรื่องแล้วแค่นี้ โอเค อ่าตอนนี้เงินผมเหลือเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมเช็คก่อนอ่าตอนแรกนะผมมีห้าห้าหกศูนย์ศูนย์นะครับผมแล้วก็อ่ายอดยอดที่ผมเหลือเนี่ยก็จะเป็นสองเก้าหนึ่งเนาะยอดที่ใช้ไปนะครับใช้ไป ก็เป็นห้าห้าหกศูนย์ศูนย์ศูนย์อ่าแล้วก็เอามาลบกับที่ผมมีเนาะที่ผมเหลือเนี่ยก็คือ สองเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับผมแล้วก็มาลบอีกทีหนึ่งคือที่ผมเหลือเนาะห้าหมื่นสามพันเนาะเพราะว่าไอ้ก้อน ห้าหมื่นสามพัน เนี่ยผมไม่ได้ใช้ยังยังเป็นลูกเต๋าอยู่แสดงว่าก็คือเงินที่เหลือของผมถูกไหมครับ โอเคเนาะ ทุกคนเข้าใจตรงกันนะ ผมงงอยู่นะครับ โอเค โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็จะเท่ากับ เดี๋ยวผมกดเครื่องเลขแป๊บหนึ่ง เท่ากับยอดที่ผมใช้ไปเนาะ ยอดที่ใช้ไปเนี่ยก็คือ สองหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ โอเคนะ ถูกนะครับผม ถูกนะ เพราะว่ายอด ห้าหมื่นสามพัน เนี่ย ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าผมยังไม่ได้ใช้เนาะ เออ ลูกเต๋าที่พวกเราคิดกันเมื่อกี้เนาะ อืม ก็เป็นก้อนเดียวกับไอ้ตรงนี้ สองแสนเก้าหมื่น เนาะ ก็คือก้อนเดียวกันเนาะ ผมใช้ไป สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผม เพชร เพชรชมพูเนาะ เดี๋ยวเรามาดูยอดขายกันว่าเราจะขายได้เท่าไหร่นะครับ เออ มาดูยอดขายกัน อ่ะ มาคลิกดูยอดขายเนาะ อ่ะ นี่คือเหรียญทองนะครับ เฉพาะเหรียญทองเนี่ยผมจะขายได้ทั้งหมด สองแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อย เฉพาะเหรียญทองก็กำไรแล้วนะ <laughs> เฉพาะเหรียญทองเนี่ย สองแสนสามพันสองร้อย นะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับ เออ อันนี้ขายเนาะ นี่ราคาแม็กซ์สุดเลยเนาะ โอเค แล้วก็เหรียญเงิน เหรียญเงินเท่าไหร่ เหรียญเงินก็ได้ เก้าหมื่น เก้าหมื่นสี่พัน นะครับ หนึ่งเก้าหมื่นสี่พัน อ่ะ สามแสนนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพันสองร้อย โอเค ไอ้ตรงนี้คือยังไม่หักภาษีนะครับเพื่อนๆภาษีเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆนะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะจะโดนหักภาษีกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าหักภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หักไป แปดหมื่นสองพัน นะครับ สามสองเก้าสองศูนย์ศูนย์ ลบ แปดหมื่นสองพันสามร้อย อันนี้หักภาษีเนาะ อืมอันนี้คือคิดใน rate max สุดนะครับที่เพื่อนๆโดนหักภาษีเนาะเพื่อนๆก็จะเหลือแค่ สองสี่หกเก้าศูนย์ศูนย์ ก็ยังกำไรอยู่ดีนะครับผมอ่าอันนี้คือกำไรเนาะ อ่า นี่ ก็ เนี่ยเราใช้ไปแค่ สองหมื่น สองแสนหนึ่ง เนาะแล้วก็กำไรมา สองแสนสี่ อ่ะกำไรไม่เยอะนะครับถ้าเกิดว่าโดนหักภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับคนที่โดนหักภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ จะโดนหักแค่ อ่าภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวผมมาสรุป เออยาวหน่อยนะครับขออภัยนะครับผม สามสองเก้าสองศูนย์ศูนย์ ลบ สามสองเก้า สองศูนย์ โอเคเดี๋ยวผมกดเครื่องเลขให้นะจะเท่ากับ สองแสนเก้าหก สองแปดศูนย์ อ่ะโอเค อันนี้คือยอด สามแสน เลยนะครับเออถ้าถ้าโดนหักภาษีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยอด สามแสน ถือว่ากำไรกำไรประมาณโอ้ แปดหมื่น นะถือว่าถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าโอเคเนาะอืมสำหรับคนที่ <laughs> หาหาวิธีหาเงินอยู่นะครับแต่ว่าคือมันจะทำได้เฉพาะบางเซิร์ฟนะครับผมต้องต้องบอกก่อนว่าทำได้เฉพาะบางเซิร์ฟแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าสมมุติอ่า อย่าลืมว่าไม่ได้มีแค่กำไรที่เราได้นะครับผมเรายังจำยังสามารถปั๊มรอบได้ด้วยนะเพราะว่าอีเวนต์เนี่ยคือมันจะมีเพื่อนๆสังเกตไหมคำท้าทายเนี่ยมันจะมีแปดร้อยรอบซึ่งเอาจริงอ่ะเราไม่จำเป็นต้องเติมเงินผมคิดว่าถ้าเกิดว่าสมมุติราคาเหรียญยังดีแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนไม่ทำกันเยอะนะครับผม ราคาเหรียญยังดีแบบนี้แปดร้อยรอบก็อาจจะได้นะเออต้องบอกก่อนอาจจะได้ เพราะว่าที่ผมคิดอยู่สายฟรีเนี่ยสี่ร้อยรอบน่าจะได้แต่แปดร้อยรอบเนี่ยสายฟรีตอนแรกคิดว่าไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดใช้วิธีนี้แล้วก็ขายเหรียญวนมาเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมเราไม่ขาดทุนเลยเพื่อนๆต่อให้เราเสียภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราก็ยังได้กำไรอยู่นิดหน่อยถูกไหมเรามันแสดงว่าเราสามารถวนรอบได้ตลอดเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเพื่อนๆต้องมีเต๋าด้วยนะอย่าลืมว่าเต๋ามันจะจำกัดด้วยนะครับอ๋ออีกอย่างนะผมอีกอย่างนึงผมเพิ่งนึกออกคือสำหรับบางคนนะครับสำหรับบางคนที่ต้องการแลกการ์ดเนาะแลกการ์ดที่ใช้งานเนี่ยเพื่อนๆสามารถขายเฉพาะเหรียญทองนะครับขายเฉพาะเหรียญทองเออเอาเงินมาหมุนเรื่อยๆนะเนี่ยเหมือนผมเนี่ยผมขายเหรียญทองมาแสดงว่าผมก็แทบจะไม่เขาเรียกอะไรไม่เสียเพชรแดงเลยเนี่ยในการหมุนเพราะว่าเนี่ยเหรียญเงินเหมือนได้มาฟรีเลยใช่ไหมเพื่อนสังเกตปะเออเนาะเพราะเราขายเหรียญทองกินนะครับผม <laughs> โอเคสามารถใช้วิธีนี้ประยุกต์ใช้ได้นะครับผมเออลองใช้กันดูนะลองใช้กันดูนะครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับผมลองใช้วิธีนี้กันดูนะผมลองใช้วิธีนี้กันดูหวังว่าจะมีประโยชน์เพื่อนๆนะผมงดดราม่านิดนึงนะครับผมงดดราม่านิดนึง <laughs> เดี๋ยวพอผมมาแชร์วิธีเนี่ยเดี๋ยวจะมีอ่าหลายคนมาดราม่าอีกนะครับผม <laughs> โอเคครับผมใครมีวิธีเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ